ไฮโซไดรเวอร์สรุปเนื้อหาอัปเดตมาแล้วจ้า สนุกไปกับเนื้อเรื่องที่มาพร้อมกับพื้นที่ใหม่ เทรเนีย และไฮโดรโพลิส costume เฉพาะของแต่ละพื้นที่ พาหนะใหม่ Chaos Field ใหม่ภูเขาไฟเทรเนีย และกิจกรรมมากมาย พื้นที่ใหม่เทรเนีย เมืองท่าที่สวยงามเต็มไปด้วยเกาะต่างๆ ศูนย์กลางอยู่ที่ท่าเรือเทรเนีย สัมผัสการเดินทางใหม่ เจ้าสามารถข้ามเกาะทั้งสี่เหนือทะเลได้ด้วยรถไฟปูนๆแต่งตัววินเทจเข้ากับบรรยากาศของเมือง ด้วย costume พลเมืองเทรเนีย พื้นที่ใหม่ไฮโดรโพลิส ทะเลที่นี่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ เสน่ห์ของซากปรักหักพังที่ฝังอยู่ในเกลียวคลื่น ที่นี่ใช้หอยสังในการเดินทางเพื่อเคลื่อนที่ไปแต่ละพื้นที่อย่างรวดเร็วยังไงล่ะ เจ๋งชะมัด รับบทคณะนักสำรวจอาคาน่าโดย costume เฉพาะของพื้นที่ไฮโดรโพลิสปุ๋งปุ๋ง น่าแบดแบดแบดกับ Chaos Field ใหม่ภูเขาไฟเทรเนียที่ร้อนแรง และพาหนะใหม่สุดเท่เทรนี่ก็ขี่รถไฟไปเลยสิครับฉลองเปิดพื้นที่ใหม่ ด้วยกิจกรรมเช็คชื่อ 14 วัน แค่เข้าเกมทุกวันก็รับของขวัญเพียบ อย่างใบรับรองจ้างฟูเนีย4ดาวหายาก และคูปองสุ่มต่างๆ อย่าพลาดโอกาสพัฒนาตัวละครแบบติด speed กับกิจกรรม dungeon พัฒนา2เท่ากันนะจ๊ะ ทอยลูกเต๋ารับฤดูร้อน โอกาสรับของรางวัลมากมาย เช่น กล่องเสริมพลังลับ คูปองสุ่มสัตว์เลี้ยง และกล่องเลือกของตกแต่ง6ดาว ว้าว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  สุดท้ายค้นหาสมบัติใบไม้ร่วง มีสิทธิ์รับไอเทมช่วยพัฒนาตัวละครด้วยนะ อย่างผลึกเวทมนต์ดำ ชุดรวมของเล่น และกล่องสุ่ม artifact พรีเมียม ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเพจ Ni no Kuni Cross Worlds แล้วเจอข้าใหม่อัปเดตหน้า ลาไปก่อนละนะ
Ni no Kuni, Cross Worlds. Download now.